การเนรคุณคนนะเป็นการคิดผิดครั้งใหญ่ในชีวิต มันเหมือนกับการทรยศกับจิตสำนึกของตัวเองหรือว่ามโนธรรมของความเป็นมนุษย์ถ้าเราจะมองผลลัพธ์ของการเป็นคนเนรคุณนะเราต้องดูว่าการกตัญญูมีผลอย่างไรมีผลทำให้ชีวิตมีความสุขมีความเจริญคนเนรคุณเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้รับผลนะคือถึงแม้ว่าจะยังมีฐานะดียังมีรถขี่ยังมีการศึกษาที่ ทำให้เป็นหน้าเป็นตาแต่จริงๆต่อให้เป็นญาติสนิท มิตรสหายอันเป็นที่รักถ้ารู้ว่าเขา เป็นพวกเนรคุณคนเราจะมีความรู้สึกไม่ไว้วางใจหรือไม่ไว้เนื้อเชื่อใจขึ้นมาทันทีเกิดความรู้สึกขึ้นมาทันทีว่าคนคนนี้เนี่ยคบไม่ได้คิดระแวงไว้ก่อนถ้าให้ความช่วยเหลือไปแล้วตัวเองจะต้องมามีความลำบากมามีความเดือดร้อนเพราะคนคนนี้ในภายหลังหรือเปล่าการเนรคุณคนเนี่ยมันไม่ได้เอ่อเป็นทางสุขความเจริญหรือว่าเป็นทางที่ใครจะนิยมยกย่องนับถือได้ตรงกันข้ามถ้าหากว่า เอ่อเราเป็นคนที่ไม่รู้จักคุณคนเนี่ยนะเตรียมไม่ได้เลยก็คือ จะได้รับความรู้สึกไม่ไว้เนื้อเชื่อใจจากคนรอบข้างต่อให้เป็นบุคคลอันที่เป็นที่รักที่สุดในชีวิตก็ตาม